สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF453T ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 45 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลากับสินค้าใหม่ของเรานะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆสำหรับ 45 แรงคันนี้ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าจากนาซานะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากนาซาด้านหลังคันนี้ค่ะ เราใส่เป็นหางตัดหญ้าใหม่จาก LCS ไว้ให้นะคะสำหรับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางงามๆทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวยทั้ง 4 เส้นนะ นี่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับยันม่า45 แรง EF453T นะคะ จดทะเบียนปี 52 ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 52 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็หางตัดหญ้า ราคา 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ 298,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF453T นะคะ จดทะเบียนปี 52 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 52 ชั่วโมงทำงานนะคะ อยู่ที่ 1,112 ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้นะคะ รถสวยทำงานน้อย ระบบเกียร์ เกียร์หลัก 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะคะปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเลี้ยวง่ายเบาสบายค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆ คันนี้มีพัดลมให้ด้วยนะคะ ขับขี่ใช้งานไปเย็นสบายแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์สวยเดิมค่ะ นี่เลย ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ชุดท่อปลายไทเทหล่อๆ ใส่ให้เรียบร้อย ด้านหน้าค่ะนี่เลยค่ะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับ 45 แรงคันนี้ EF453T ค่ะ จดทะเบียนปี 52 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและหางตัดหญ้าใหม่จาก LCS ราคาเพียง 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ 298,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ